การบริหารจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการจอมพระสอง ที่มาและความสำคัญของการพัฒนานวัตกรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ได้มีการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติพื้นที่เป็นฐานเพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้ส่งเสริมให้เครือข่ายพัฒนานวัตกรรม การขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับบริบทของเครือข่าย ซึ่งจากการศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาของโรงเรียนในสังกัด เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการจอมพระสอง พบว่ามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านการอ่าน การเขียนอยู่ในระดับที่ต้องพัฒนา เนื่องจากนักเรียนมีปัญหาด้านการอ่านการเขียน กล่าวคือ การอ่านไม่ออก โดยเฉพาะคำยาก คำที่ไม่คุ้นเคย อ่านช้า เพราะสะกดคำไม่คล่อง อ่านคำควบกล้ำไม่ถูกต้อง อ่านตะกุกตะกัก อ่านไม่ถูกต้องตามวรรคตอน ทำให้จับใจความสำคัญไม่ได้ ส่วนปัญหาด้านการเขียนนั้น ได้แก่ การเขียนคำที่สะกดไม่ตรงมาตรา หลายคำไม่ถูกต้อง การเขียนคำที่ไม่มีการัน การเขียนคำควบไม่แท้ เขียนสื่อความไม่ได้ใจความ จากความสำคัญและสภาพปัญหาเรื่องการอ่าน การเขียนดังกล่าวข้างต้น เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการจอมพระสอง จึงได้พัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการจอมพระสองขึ้น วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ของครู ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องอ่านออกเขียนได้ โดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการจอมพระสอง สอง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการจอมพระสอง สาม เพื่อพัฒนาความพึงพอใจของครู นักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการจอมพระสอง ขั้นตอนการดำเนินงาน รูปแบบการบริหารจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น ของเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการจอมพระสอง มีกระบวนการดำเนินงานตามวงจร พี เอ โอ อาร์ ดังนี้ P Plan ขั้นวางแผน หนึ่ง รวบรวม ศึกษา วิเคราะห์ ข้อมูลผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่านการเขียน ภาษาไทย สาม ปีย้อนหลัง สอง จัดลำดับความสำคัญของปัญหา ศึกษา เลือกรูปแบบนวัตกรรม เทคนิค วิธีการแก้ปัญหา และวางแผนสร้างนวัตกรรม A Act ขั้นปฏิบัติการ หนึ่ง สร้างนวัตกรรมการพัฒนาการอ่านการเขียนภาษาไทย และสร้างเครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูล โดยตรวจสอบความตรงเชิงเนื้อหา โดยผู้เชี่ยวชาญ สาม ท่าน และปรับปรุงแก้ไข เครื่องมือที่ใช้ประกอบด้วย แบบประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ของครู แบบสังเกตพฤติกรรมการเรียน แบบประเมินความสามารถด้านการอ่านการเขียน โดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เครือข่ายบริหารสถานศึกษา แบบบูรณาการจอมพระสอง แบบประเมินความพึงพอใจของครูและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ของเครือข่ายบริหารสถานศึกษา แบบบูรณาการจอมพระสอง สอง นำนวัตกรรมไปทดลองใช้กับสถานศึกษา ในสังกัดเครือข่ายบริหารสถานศึกษา แบบบูรณาการจอมพระสอง จำนวนสองโรงเรียน และปรับปรุงนวัตกรรม สาม อบรมพัฒนาครูเกี่ยวกับรูปแบบการบริหารจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น ของเครือข่ายบริหารสถานศึกษา แบบบูรณาการจอมพระสอง สี่ นำนวัตกรรมไปใช้กับสถานศึกษา ที่ในสังกัดเครือข่ายบริหารสถานศึกษา แบบบูรณาการจอมพระสอง ทั้ง ยี่สิบ โรงเรียน โดยครูดำเนินการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาการอ่านการเขียน ตามรูปแบบบันได หก ขั้น ได้แก่ ขั้นที่หนึ่ง หาเรื่องให้สนุก ขั้นที่สอง แจกลูกสะกดคำ ขั้นที่สาม อ่านย้ำนำวิถี ขั้นที่สี่ คัดลายมือให้ถูกวิธี ขั้นที่ห้า เขียนตามวจีที่บอก ขั้นที่หก ฉายภาพออกเป็นเรื่องราว O Observer ขั้นสังเกต นิเทศกำกับติดตาม การจัดการเรียนการสอนของครู โดยทีมนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยการสังเกตชั้นเรียน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Coaching and พี แอล ซี ด้วยโมเดลพาแซบ โดยมีการทดสอบความสามารถด้านการอ่านการเขียนของผู้เรียน R Reflect ขั้นสะท้อนผล สะท้อนผลการจัดการเรียนการสอน แลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยกระบวนการ Coaching and พี แอล ซี เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาการอ่านการเขียนอย่างยั่งยืน ผลการดำเนินการ หนึ่ง การนิเทศแผนการสอน และกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน Active Learning ด้วยทูพาแซบโมเดล ของครูผู้สอน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เครือข่ายบริหารสถานศึกษา แบบบูรณาการจอมพระสอง พบว่าครูผู้สอนจำนวน ยี่สิบ คน มีผลการนิเทศแผนการสอน อยู่ในระดับมากที่สุด สี่จุดศูนย์แปด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดหนึ่งหก สอง ผลการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น คือข่ายบริหารสถานศึกษา แบบบูรณาการจอมพระสอง พบว่าผลการประเมินพฤติกรรมการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เครือข่ายจอมพระสอง ที่เรียนโดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น นักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ หนึ่งร้อย สรุปผลการประเมินผ่านเกณฑ์ ผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เครือข่ายจอมพระสอง ที่เรียนโดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น พบว่านักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง อยู่ในระดับดีมาก สาม ผลการศึกษาความพึงพอใจของครูนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการจอมพระสอง ในภาพรวมพบว่าครูผู้รับการนิเทศมีความพึงพอใจต่อการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น ของเครือข่ายบริหารสถานศึกษา แบบบูรณาการจอมพระสอง มีคะแนนเฉลี่ย สี่จุดแปดสี่ อยู่ในระดับมากที่สุด ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง เครือข่ายบริหารสถานศึกษา แบบบูรณาการจอมพระสอง มีรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เป็นรูปธรรมนำสู่การปฏิบัติและเป็นแบบอย่างได้ สอง ครูผู้สอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการจอมพระสอง สามารถออกแบบการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ และพัฒนากระบวนการเรียนรู้ เรื่องอ่านออกเขียนได้ โดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น เครือข่ายบริหารสถานศึกษา แบบบูรณาการจอมพระสอง พัฒนาขึ้น สี่ ครูและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ เรื่องการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น เครือข่ายบริหารสถานศึกษา แบบบูรณาการจอมพระสอง